สวัสดีครับสมาชิกวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับไอ้นุ่มทองแดงครับวันนี้ไอ้นุ่มทองแดงจะพามาแลงวัวที่น่าสนใจน่าติดตามอีกหนึ่งโกของสนามชนโคบ้านทุ่งโพธิ์นะครับที่จะทำการชนในวันที่สิบเก้ากันยายนนี้นะครับเป็นโกเอกพิเศษสุดจริงเงินรางวัลกันหนึ่งล้านสองแสนบาทเลยทีเดียวนะครับโกนี้นะครับโดดสิริชัยนะครับใจเย็นหรือว่าใจเย็นของนายอุดมตุงใหญ่นะครับมาเล่ต่างชนของตัวนี้กันนะครับต่างชนตัวนี้นะครับต้นตุบไปหน้านะครับไปหน้านักนะครับตัวนี้เลี่ยมดีเหนียวเนื้อมนะครับหัวใจสุดๆเลยนะครับตัวนี้ปลายหยอดจัดนะครับปตากำลังซาดเลี่ยมเป็ดหรือว่าเบียร์ซิ่งนะครับก้องได้บอยเมืองพัทลุงนะครับตัวนี้ต่างจนก็โตนักนะครับโตดีตัวนี้เลี้ยวมัดขวัดต่อแข็งแรงหัวใจใหญ่ว่าตับทิมหน้าแน่นอนครับถ้าสมาชิกท่านใดที่อยากจะใส่กันก่อนล่วงหน้านะครับทางเราได้เปิดให้สมาชิกได้ใส่กันแล้วนะครับคู่นี้นะครับแกะแอดเซียนสนามมาเลยนะครับติดเซียนสนามนะครับเซียนสนามของเรามีตั้งหัวเนื้อหัวตายนะครับมวยไข่นะครับไข่เดือยไข่แข็งมีให้ชมกันตกสนามฟรีๆเลยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามไอ้นุ่มทองแดงนะครับทีหลังไอ้นุ่มทองแดงจะมาบอกข่าวสารมาบอกหัวที่น่าติดตามน่าชมกันอีกที่นะครับขอบคุณมากครับ